สวัสดีค่ะ น้องๆมากันพอดีเลย มาร่วมแสดงความยินดีกับเยาวชนนักประดิษฐ์หุ่นยนต์คนเก่งกลุ่มนี้กันดีกว่าค่ะ เพราะว่าพวกเขาเพิ่งจะไปคว้ารางวัลชนะเลิศระดับประเทศ จนได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปร่วมแข่งขันหุ่นยนต์ที่ประเทศโมร็อกโกเลยล่ะค่ะ งานนี้พวกเขาเอาหุ่นยนต์ตัวเก่งมาอวดพวกเราด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ MTEC สวทช ได้จัดการแข่งขันออกแบบและสร้างหุ่นยนต์แห่งประเทศไทยครั้งที่ 7 Robot Design Contest RDC 2014 เพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพและทักษะความสามารถของเยาวชนไทย ด้านการศึกษาเทคโนโลยีหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ โดยหัวข้อการแข่งขันในปีนี้คือ หุ่นยนต์กำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์เพื่อสร้างพลังงาน โดยมีน้องๆนักศึกษาสนใจสมัครเข้าร่วมมากถึง 148 คนจาก 27 สถาบันทั่วประเทศ และนี่ก็คือเยาวชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ซึ่งจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปเข้าร่วมการแข่งขันออกแบบและสร้างหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ หรือ IDC Robocon 2014 ที่ประเทศโมร็อกโกค่ะ
เตรียมตัวไปแข่งขันที่ประเทศโมร็อกโกนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของภาษา เพราะว่ายังต้องเจอกับ 10 ประเทศ
จะได้เรียนรู้ทักษะการทำหุ่นยนต์หรือว่ากลไกของ10ประเทศที่เข้าร่วมอะครับว่าของแต่ละประเทศเนี่ยเขามีกลไกเป็นยังไงบ้าง
ส่งท้ายรายการวันนี้ด้วยข้อคิดดีๆเช่นเคย แค่เริ่มคิดคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่สร้างสรรค์นะคะ แล้วกลับมาพบกับข่าวผู้เยาว์ได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ